วันนี้มีเทรลเลอร์ลากเรือเข้ามาต้องการเปลี่ยนล้อเปลี่ยนยางที่ร้านครับผม ล้อเป็นล้อตัวนี้เลยงาน K-Speed ขนาด 15 นิ้วกว้าง 8 ครับผม เป็น 5 รู 114 สีดำ จับคู่กับยาง Dunlop Touring R1 ครับ เป็นขนาด 2056 55 เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะออกมาเป็นยังไง เป็นล้อทรงหยดน้ำขนาด 15 นิ้ว กว้าง 8 5 รู 114.3 นี่เลยครับ พอประกอบเสร็จปุ๊บ เท่ๆเลยครับผม เป็นล้อทรงหยดน้ำงาน K-Speed 15 นิ้วกว้าง 8 น็อตล้อเป็น 5 รู 114 ครับผม จับคู่กับยาง Dunlop Touring R1 ขนาด 205 65 15